อะไรลูก เอากินเลย น้องวันดี ปุยมุยจังเลยนะเรานี่ อะไรลูก อ่ะ ตกลงพี่จันไม่กินข้าวใช่ไหม ฮะ กินอิ่มแล้ว เอาไปทำอะไรตรงนั้น ฮะ ไปเยี่ยว เอาตกลงงั้นพี่จอนไม่กินใช่ไหม ข้าวนี่ ฮะ แม่เอาข้าวให้กินนี่พี่จอนไม่กินใช่ไหม อ๋อ มาพี่จอนมา มากินข้าวมาลูกมา ไม่กิน ทำไมอะ น้องวันดีเขากินข้าวอยู่ พี่จันจะมากินด้วย เหรอ ไหน มาลงมา มากินเลยลูก กินให้อิ่มนะลูกนะ พี่จันไม่กินเหรอคะ พี่จัน พี่จันไม่กินข้าว โอ้ย ลูกนี่ไปทำอะไรมา ทำไมไม่กินข้าว เอาลูกอะ กินให้อิ่มนะลูกนะ เอ้า ทำไมอิ่มแล้ว ไปแล้ว เหรอ พี่จันมากินข้าวเร็วๆ ลูกมา อะไรเร็วๆ มา เนี่ย มาเร็ว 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 มาเร็วลูก กระโดดมา เอามากิน ไม่ต้องไปทำน้อง ให้น้องกินข้าวก่อน พี่จัน ให้น้องวันดีกินข้าว น้องวันดีขึ้นมากินข้าวเร็วๆ ลูก พี่จอนเนี่ยชอบมาทำน้อง เวลาน้องกินข้าว นิสัยไม่ดีเลยนะเรานี่ วันดีลูกออกมา เออ หนีจากมันลูก จะไปแล้วเหรอคะ เออ ไปไปไป พี่จอนเนี่ยนิสัยไม่ดี โอ้โห ดูดูดูมัน วันดี วันดีเดี๋ยวเจอกันนะลูกนะ อ่ะกินสิลูก โอ้ไปถมทิม โอ้ลูกนี่ ไม่นึกว่าฝันว่าลูกจะเป็นแบบนี้ ฮะทำไมคะ ฮะ ก็พี่น้องก็ไปแล้ว โอ้โห ลูกนี่ พี่จอน ทำไมคะลูก โอ้ ไปฉี่ไว้ ไปฉี่ไว้ ชี้สัวเลยนะเรานี่ ฮะทำไมคะ เออ เออ ทำไมคะลูก ฮะ จะตามน้องวันดีไป ปล่อยให้น้องอยู่อิสระบ้าง ไปทางนี้ลูก มาพี่จอนอยู่ไหน มา มาไหม มา ไม่มา มาเลยเดินมาเดินมา เดินมาเลยลูก มา มาเลยมาเลยแล้วพี่จอนอยู่ไหน พี่จอนพี่จอนจอนมาเร็ว ลูกจะนั่งตรงนั้น เหรอ พี่จอนเอ้ย <laughs> ใช่ ลูกจะไปไหน รอแม่ด้วย ไหนพี่จอนอยู่ไหน นะ ใครไม่อ้วนไง นะ ไม่อ้วนนะ มันกินเลยแหม เออ ใครไม่อ้วนหนูไง เอ๊ะ ไปหาไม่อ้วนไป จะไปไม่ไป วันดีก็กินเลยได้หัน เบบี้จะนอนหรือยังคะ เออ จะนอนแล้ว นะลูก เบบี้จะนอนแล้วเหรอคะ เออ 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 เออ